ผมน่ะไม่โทษคุณหรอกนะที่คิดว่าการอยู่คนเดียวมันง่ายกว่านะ ผมเองก็เคยคิดแบบนั้น ดูเหมือนว่าทางเดียวที่เราจะไม่ต้องโดนทำร้ายหรือว่าไปทำร้ายคนอื่น ก็คือการอยู่เพียงลำพัง
หนูเป็นเด็กแว้นเหรอลูก ฮะ หนูเป็นเด็กแว้นเหรอคะอ้าวโห น่ารักจริงๆเลย แว้นให้ฟังหน่อย เออ เออ เก่งจริงเลย หืม ตันตันทำไมนอนอย่างนั้นนะลูก ฮะ โอ้
นาเข้าบ้าน กรุณาเข้าบ้าน เข้าบ้านจ้ะ เข้าบ้านจ้ะที่รัก เข้าบ้านจ้ะ กรุณาเข้าบ้านนะจ๊ะ เข้าบ้านจ้ะ แล้ว
ขอบคุณที่เอ็นดูหนูนะคะ
ขอบคุณที่มาดูเอ็นหนูนะคะ ขอบคุณที่มาดูเอ็นหนูนะคะ ขอบคุณที่มาดูเอ็นหนูนะคะ
มาเอ็นดูหนู
ขอจับหน่อยได้ไหมมิวขอจับได้ไหมโอ๊ยขอดูหน่อยได้ไหม หุย หุย สุดยอดเลยอ่ะ หุยดีอ่ะสวยอ่ะสวยมาก
มึงเป็นยังไงไอ้ชิงฮะทำละง้อยมามึงเป็นไงอะ ให้เขากัดมาเป็นไงแผลทั้งตัวเลย ชื่นใจไหมไอ้สันดาน ก็กูพูดกับมึงแล้วว่ามันไม่ได้รักมึงไม่ได้รักมึง มึงก็ไม่เคยฟังกู ถ้ามึงฟังกูสักหน่อยมึงไม่เป็นอย่างเงี้ย
หนึ่งสองสามตั้ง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 เอ่ยลังเบาเปล่าตั้งมาเดี๋ยวตัวไม่เบาหูเจ้าเยี่ยวบอกงงงาหนูมีตาหางยาว
ใจผมสลายครับหัวใจผมแตกสลายเป็นล้านๆชิ้นเลยแล้วแต่ละชิ้นก็แตกออกเป็นเสี่ยงๆแล้วในที่สุดใจที่แตกออกเป็นเสี่ยงๆก็ถูกบดละเอียดจนเป็นผุยผงหมดเลยตอนนี้หัวใจผมได้กลายเป็นก้อนฝุ่นไปแล้วล่ะฮะ
พุทธังบังตา ธัมมังบังตา สังฆังบังตา พวกเจ้าจงไม่เห็นข้า จงมองไม่เห็นจงมองไม่เห็น บังตาไว้บังตาไว้จงมองไม่เห็นข้าจงมองไม่เห็นข้า
จับพุงเฉยจับพุงมานั่งไง จับพุงมานั่งไงครับ จับจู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  โอ้ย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 
หนูอ้วนไหมคะอ้วนหรือผอม ไม่อ้วนหรอกก็แค่ผอมเอง ไม่อ้วนหรอกก็แค่ผอมเอง ไม่อ้วนหรอกก็แค่ผอมเอง
รู้บ้างไหมว่าตัวเองโชคดีแค่ไหนที่มีแม่คอยเอาอกเอาใจเนี่ย นอนทั้งวันกินก็เยอะ เวลากอดเวลาหอมก็ทำหน้ารำคาญทำไมไม่ทำตัวน่ารักเหมือนแมวคนอื่นเขาบ้างหึ
มีพี่ไดโนเสาร์ด้วย น่ารักไหม กอดพี่โอ้ยพี่ไดโนเสาร์หล่น เอ๊ะกอดพี่ไดโนเสาร์เหรอ น่ารักจังเลย พี่ไดโนเสาร์
มาปีใหม่แล้วมาบอกพี่ๆหน่อยมา เออ ยังไง เออ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เอาไม่ต้องเข้าใกล้ขนาดนี้ เอาพูดสิพูด อ่ะเอามาบอกให้พี่ๆให้จบอ่ะให้ร่ำรวยเงินทอง เออ เอาเร็วสิ
ถ้าถามว่าเหงาแค่ไหน ตอบได้เลยว่า เหงาแค่กูนี่แหละ เพื่อนแม่งมีแฟนหมดแล้ว ชีวิต
โตครับ โต เดี๋ยวป๊าป๊ากลับแล้วนะ รู้ไหมครับ รู้ เออ วันนี้อาบน้ำนะครับ นะครับ วันนี้อาบน้ำนะครับ นะ โอเค เดี๋ยวป๊าป๊ามาแล้วนะ เดี๋ยวอาบน้ำนะครับ วันนี้นะครับ โตครับ พี่โต ถ้ารู้เรื่องกระดิกหางก่อนครับ โตครับ โอเค อาบน้ำนะครับ ครับ
เมื่อวิญญาณลายกายล่างไม่มีใครยับยั้งเธอได้ ใครขวางเธอข้าทำลาย อังกอร์
ขอจับหน่อยได้ไหมมิวขอจับได้ไหมโอ๊ยขอดูหน่อยได้ไหม หุย หุย สุดยอดเลยอ่ะ หุยดีขอจับหน่อยได้ไหมมิวขอจับได้ไหมโอ๊ยขอดูหน่อยได้ไหม หุย หุย สุดยอดเลยอ่ะ หุยดีอ่ะสวยอ่ะสวยมาก
คันเขามาเล่นกับความรู้สึกเฮาแล้วมันม่วน ลุกขึ้นฟ้อนทำไม
โอ้โหดังไม่ไหวจ้า ดังไม่ไหวอ่ะ
ทำไมดั้งเธอไม่ไหวอะ
ดังฉันอะหมาฆ่าไปอะ
ฮะ ดั้งเธอหายไปไหนเนี่ย
หมาฆ่า
กูเปิดร้าน10:30มึงก็มา10:30กูปิดร้าน3 ทุ่มมึงก็กลับบ้านมึง3 ทุ่ม มึงแทบจะไม่ใช่แมวป้าข้างบ้านกูแหละ มึงแทบจะเป็นแมวกูแหละ ค่าอาหารมึงเดือนเดือนเท่าไหร่เนี่ย มึงขอตังค์แม่มึงมาบ้างนะ ไอ้แมวมึน
ง่วง ง่วงแบบไม่ไหว แต่ไม่เป็นไรไม่ต้องไปส่งเข้านอนนะ จะนอนรอตรงนี้ก็ได้ ดูทีวีไปเลยไม่ต้องสนใจ แต่ว่าง่วง
การก็ไม่ทำ นอนก็ต้องเปิดพัดลม โอ้ โหกูตากแดดแทบตาย นี่ลูกน้องกูนอนตากพัดลม เป็นไง สบายนะ
แป๊บ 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 แป๊บ
อะไร ถ่ายอีกแยะ ถ่ายทั้งวัน เมมโทรศัพท์ไม่เต็มมั่งอะแล้วไหนถ่ายแล้วมันหล่อป่ะไหนดูดิ เอามาเช็ค
วันวันทำเหี้ยอะไรบ้างนอกจากแดกกับนอนเนี่ยฮะ แม่ครับผมบอกเลยว่าผมอยากเป็นหัวจ่าย ผมอยากมีเมียเป็นทรงซอ แล้วก็เอา7,500มาด้วยแม่ ผมจะไปบ้านพักพูลวิลล่า
ฉันดูดม้าวันละ1/4ตัว หลังจากนั้น ฉันก็สูบซา พอตกเย็นมา ฉันก็แดกน้ำท่อม <laughs> ชีวิตดูสุขสบายเนาะ
คนงา พี่ตามเฝ้าจองน้องเจ้า ดังเงาเฝ้าคอยปกป้องพ้องภัย เดินตามเจ้าหันมาทำยิ้มให้
วันนี้บริโภคไม่ได้ เดี๋ยวหาอาหารอื่นแทนไปก่อน แพงก็อย่าไปทานนะ ให้คนรวยเขามีสตังค์เขาก็ทานไปสิ
ขอจับหน่อยได้ไหมมิวขอจับได้ไหมโอ๊ยขอดูหน่อยได้ไหม หุย หุย สุดยอดเลยอ่ะ หุยดีอ่ะสวยอ่ะสวยมากขอจับหน่อยได้ไหมมิวขอจับได้ไหมโอ๊ยขอดูหน่อยได้ไหม หุย หุย สุดยอดเลยอ่ะ ตอนเนี้ยไม่มีที่ไหนปลอดภัยเท่าในใจเราแล้วนะ
กะละมังเล็กไปอะ แต่ไม่เป็นไรหรอกนะไม่ได้อยากได้ใหม่หรอก ติดพุงหมดแล้วขาก็แทบจะเหยียดไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรหรอกนะไม่ได้อยากได้ใหม่หรอก จริงๆ
ชมวิวเหรอลูกจริงจังนะเนี่ย ตอนแรกจะเอาอ้วนลงนะอ้วนจะร่วงแล้วแล้วอ้วนเขาไม่ยอมลง ดู มองอะไรกันนะเนี่ย มองอะไรกันเนี่ยดูวิวค่ะ ข้างนอกมีวิวเหรอลูก ข้างนอกมีนกหรือไง ข้างนอกฝุ่นเยอะเนาะ ดูดิ มองชมวิวกันค่ะ ใบไม้เปลี่ยนสีแล้วลูก โอ้ดูนกกันข้างนอกมีต้นไม้มีนกแฮปปี้เหลือเกิน จะหักไหมนะอ้วนไม่กลัวหักอ่ะดูอ้วนดิ กลัวหักไหมลูกกลัวหักเนาะ กลัวหักเนาะ เอาลงค่ะ
ขอจับหน่อยได้ไหมมิวขอจับได้ไหมโอ๊ยขอดูหน่อยได้ไหม หุย หุย สุดยอดเลยอ่ะ
ทุกคนเล่นจนเล็บติดแล้วเมื่อกี้ เล็บติดอ่ะด้วยตีเตอร์เล็บติดแล้วแม่เล็บติด ทุกคนไปไอ้ ไม่ออกใครมากดแม่อีก เล็บติดแล้วเนี่ย เล็บติดแล้ว กดแล้วกดทุกคนแล้วกดแม่เรื่องอะไรตัวเองทำเล็บติดเองไหน เอากดแม่แล้วเนี่ยทุกคนดูกดแม่ ตัวเองทำเล็บติดเองแม่อย่าไต่กิบแม่ต้วยก่อนต้วยก่อนเอาเด็กๆมาต้วยละเดี๋ยวแม่ช่วยลูกก่อน เออแม่ช่วยก่อนกด
สบายดี สาวพรสิเศร้าใส่โทรศัพท์เลยเด้อ แล้วก็สิเศร้าลินทุกอย่างเลย ต่อไปนี้ก็สิบ่ได้ลิน สิบ่ได้ลินโทรศัพท์อีกแล้ว สาวพรสิบ่ลินโทรศัพท์ แล้วก็สิบ่ใส่สิบ่ลินเพจสิบ่ลินไลน์
กูยังไม่เมากูยังไม่กลับ ไม่ต้องมารับกูกลับกูเอง ไม่มีคนรักกูเป็นนักเลง
โอ้ย ขอจับหน่อย โอ้ย
ทำอะไรกันอะไปจับเอาอะไรใหม่แล้วเนี่ย จับหนู โอ้ยตายหรือยัง เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่เอาไม่เอาลูกไม่ทำไม่ลูกไหน โอ้ยแมวตัวนี้
มึงอยากจะกัดกับกูใช่ไหม มึงคิดว่าคุ้มไหมล่ะ กัดกับกูอ่ะได้ กูจัดให้ กูนิ่งมา2 วันมึงยังไม่หยุด
เป็นคนยิ้มยาก แต่ถ้ารักมากๆ ก็จะยิ้มให้
แค่เธอส่งยิ้มมา รู้ไหมว่าใจของฉันกระวนกระวาย เธอทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นคนใจง่าย ชอบเธอง่ายได้ ตกหลุมรักแบบไม่รู้ตัวอ้าวความน่ารักของเธอมีอิทธิพลต่อใจและฉันคนนี้ต้องทำอย่างไร
ขอจับหน่อยได้ไหมมิวขอจับได้ไหมโอ๊ยขอดูหน่อยได้ไหม หุย หุย สุดยอดเลยอ่ะ หุยดีอ่ะสวยอ่ะสวย
ขามันเอาอีกแล้ว ดู ขับน้องสมิธแล้วเนี่ย หน้าดำอยู่ไหนเนี่ย ดำมึงหายใจอยู่ไหมลูก ฮัลโหล ไอ้ดำมามือดัน ไม่ไหวเลยนะ
เฮ็ดหน้าเด้อบ่ได้เฮ็ดนมมาต้องมาจมก็นมข่อยบ่มี ฉันบ่หนี
มีบุญ มีบุญ ไปข้างนอกเปล่า บุญ
ไปข้างนอกไหมเนี่ย ไปเปล่า พี่บุญ อุ้ย นึกว่า
ขอมือ เก่งครับ ขอมือครับ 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 โอ้ให้สามคนเลยเหรอ เดี๋ยว ขอมือบ้างสิ <laughs> พี่เทา ถ้าขอมือบ้างครับ เร็ว นี่ไง อ่ะ ขอมือใหม่อีกรอบนึง ตุ้ย อีกรอบเร็ว เจ๊ง อีกรอบ เดี๋ยว อีกรอบ <laughs> เท่า อีกรอบเร็ว เท่า เก่งครับ เก่งที่สุด
ขอจับหน่อยได้ไหมมิวขอจับได้ไหมโอ๊ยขอดูหน่อยได้ไหม หุย หุย สุดยอดเลยอ่ะ หุยดีอ่ะสวยอ่ะสวยมาก
ชีวิตหลังปีใหม่เป็นไงบ้าง เรียกได้ว่าดีสุดๆ ได้กินของแพงทุกมื้อเลย คงได้กินอาหารหรูๆตามภัตตาคารทุกมื้อเลยสินะ กินร้านข้าวแกงร้านตามสั่งเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือราคามันแพงขึ้น เริ่มต้นปีด้วยการกินแพงอย่างนี้ ปีนี้น่าจะ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า
โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
นี่ ตายซะ
อะไร ถ่ายอีกแยะ ถ่ายทั้งวัน เมมโทรศัพท์ไม่เต็มมั่งอะแล้วไหนถ่ายแล้วมันหล่อป่ะไหนดูดิ เอามาเช็ค
หมูอุดอุดโลละ200กว่า แก้กฎหมายให้หน่อย จะกินแมวแล้วนะ แมวแมว
ง่วง ง่วงแบบไม่ไหว แต่ไม่เป็นไรไม่ต้องไปส่งเข้านอนนะ จะนอนรอตรงนี้ก็ได้ ดูทีวีไปเลยไม่ต้องสนใจ แต่ว่าง่วงมากๆอะ ง่วงแล้วก็หนาวด้วย แต่ไม่เป็นไรโอ๊ยปวดหลัง ละครเมื่อไหร่จะจบอ่ะ แต่ไม่เป็นไรนะ รอให้จบก่อนก็ได้ไม่เป็นไร รอได้ แต่แบบว่าง่วงอะ ง่วงแล้ว ไปนอนด้วยกันได้ไหม
เมื่อจับท้องแสบ ติ้วดิว อะติ้วดิว แล้วเมื่อจับท้องหม่อน ติ้วดิว จับนิดจับหน่อยไม่ได้เลย
ง่วง ง่วงแบบไม่ไหว แต่ไม่เป็นไรไม่ต้องไปส่งเข้านอนนะ จะนอนรอตรงนี้ก็ได้ ดูทีวีไปเลยไม่ต้องสนใจ
ขอจับหน่อยได้ไหมมิวขอจับได้ไหมโอ๊ยขอดูหน่อยได้ไหม หุย หุย สุดยอดเลยอ่ะ ขอจับหน่อยได้ไหมมิวขอจับได้ไหมโอ๊ยขอดูหน่อยได้ไหม หุย หุย สุดยอดเลยอ่ะ หุยดีอ่ะสวยอ่ะสวยมาก
อันนี้มันหมูเหลียวหลังหรือเปล่าคะทุกคน อันนี้หมูเหลียวหลังใช่ไหมคะ อันนี้คือหมูเหลียวหลังนะคะทุกคน หมูเหลียวหลังค่ะนี่ หมูเหลียวหลังปะลูก โอ้โห โอ้โห หมูเหลียวหลัง
คอยดังและคอยยิงคอยยิงในใจ คันบ่หักก็บอกกันแต่ที่แรกผู้สาวมาหลอกลวงกันยัง
หลอกลวงยัง
เจ้าหลอกลวงคอย บ่าวแม่งละหลอกลวงเด้อมีเบิ่งแล้วหน้าตรงๆโลด คอยให้เบิ่งโลดบ่าวแม็กมุจานังบ่ดีขึ้นมุเจ้าขึ้นเด้อสิบอกให้ เจ้าหลอกลวงคอย
หลอกลวงยัง
เจ้าหลอก เจ้าหลอก เจ้าหลอก
หมูโล200กว่าแล้วนะหมูอ่ะแก้กฎหมายให้หน่อย กฎหมายคุ้มครองหมาเพราะว่าจะต้องกินหมาแล้ว